อันแรกเลยคือ risk per trade risk per trade เนี่ยมันเหมือนกับเงินเดิมพันที่เราจะลง อันนี้ก็จะเรียกเป็น position size นี่แล้ว position sizing เนี่ยมันจะมาจากอะไรครับ มันมาจาก risk ก่อน risk ก็คือความเสี่ยงเป็นเงินเดิมพันที่เราสามารถรับความเสี่ยงได้ อันที่2นะครับก็คือ SL มีหน่วยเป็น pip 1 point เท่ากับ 0.1 pip หรือ 10 point เท่ากับ 1 pip ฉะนั้นนะครับ SL ที่เราเอามาคำนวณเนี่ยต้องหน่วยเป็น pip ถัดไปนะครับก็คือ pip value เป็นหน่วยอัตราการเคลื่อนที่ของแต่ละสกุลเงินนั้นๆ ยกตัวอย่างว่าผมจะ sell ทองคำในกรอบนี้ risk ที่ผมสามารถที่จะเสียได้ก็คือ 200 เหรียญ ผมก็เอา 200 มา ถัดไปนะครับก็คือ SL เป็นจำนวน pip นะทุกคน สมมติตรงนี้มันอยู่ที่ประมาณ13.8 pip ก็คือผมก็เอา 200 เนี่ยนะครับมาหารด้วยใช่ไหม13.8 pip หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ pip value มันเท่ากับ 10 ผมก็เอามาหาร ทีเนี้ยผมกดเครื่องเลขเลย ก็คือเอา 200 มาหารด้วย 13.8 นะครับ แล้วก็มาหารด้วย 10 ผมก็ต้องเดิมพัน 1.44 lot size ไอการวัดเนี่ยมันระยะวัด SL ใช่ไหมผมตั้ง pending ไว้ แล้วถ้าราคาวิ่งไปเกี่ยว ถ้ามันลงเราก็จะบวกเยอะมากๆเลย แต่ถ้าสมมติราคามันผิดทาง เราตั้ง sell ไว้เนี่ยแต่ราคาวิ่งขึ้นเนี่ยเราจะเสีย 200 เพราะว่าเงินเดิมพันที่เราวางไว้เนี่ยคือ 200 เหรียญ